สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft แป๊บนึงสำเนียงเปลี่ยน เราอยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน1.21.22 นั่นเอง เวอร์ชันล่าสุดที่ Minecraft แม่งมีปัญหาเยอะชิบหาย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมแค่คิดถึง Minecraft และอยากกลับมาเล่นเอาชีวิตรอดปกติเฉยๆอ่ะก่อนนะไม่ได้เล่นนานแถมเวอร์ชันใหม่ซะด้วยแม่เล่น Minecraft เลยเนาะก็ต้องตัดไม้เอาชีวิตรอดเป็นธรรมดา แม่ตัดต้นแรกเสร็จรากแทบงอก ผมลืมความทรมานนี้ไปได้ไงเนี่ย ผมไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า เพราะว่าในนี้มันมีแต่ป่าดงดิบแล้วผีมันเกิดได้เจอถ้ำ Minecraft เลยนะ ตัดไม้ขุดหินหาแร่ blah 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 การเริ่มต้นใหม่นี่เป็นอะไรที่ห่วยแตกมาก ในที่สุดก็ได้อุปกรณ์หินมาสักทีไอ้ที่ขุดไม้โง่นี่ขุดโคตรนาน ถ้าได้ดูถ้ำนี่ถ้ำโง่มากเลยดูดิทะลุด้วยไม่มีอะไรเลยงั้นขุดหินเก็บไปหน่อยละกัน เฮ้ทางนี้เหมือนมีทางไปต่อเฮ้อุ้ยถ่านหวานเจี๊ยบแล้วได้คบเพลิงมาใช้กันสักทีทีนี้บ้านเราก็จะไม่มืดครับสิเฮ้ย โอเค นี่สว่าง ข้างบนทะลุไม่เป็นไร มาเรามาขุดถ่านกันดีกว่านะได้มากี่ก้อนมาดูกันกูทำเสียงกวนสตีนยังวะเนี่ย เฮ้ยเยอะก็ดีแต่อันนี้ก็เยอะเกินมึงเยอะชิบหายเลย41ก้อนขุดมือหงิกเลยโอ้โหแต่อิ่มแล้วเนี่ยไม้ตรงนี้ช่างเย้ายวนใจงั้นขอตัดหน่อยละกัน อ้าวหวัดดี มื้อเย็นแหล่งที่อยู่ใหม่โอ้โห มีแต่ปลา <laughs> creeper ระเบิดตายแน่นอนโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวทำไมก็มีกับท้องฟ้าแปลกๆวะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ลง texture pack นะเฮ้ยช่างมันไม่เป็นไรหรอกสวยดีเอ๊ะอยู่ในนี้กลายเป็นทาซานได้เลยเนี่ยดูดิปีนต้นไม้ <laughs> ดูดิเฮ้ย ผมไม่อยากอยู่ในป่าเพราะเงี้ยเนี่ยมันรกอ่ะโอ้โหแล้วดูป่าที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นป่านี่ด้วยนะป่าสปูดมั้งใช่ป่ะหรือกูเรียกผิดก็ไม่รู้แต่ที่รู้เกลียดไม้ดำแม่งสีช็อกโกแลตน่าเกลียดสร้างบ้านไม่สวยอาจจะสวยแล้วแต่กูสร้างไม่เป็น ฝั่งนู้นมีไอ้นี่แฮะมีอ้อยงั้นไปเอาเลยแล้วกัน อาจจะไม่ได้ใช้ตอนนี้แต่ปลูกไว้แบบทำชั้นหนังสือดีกว่าเดินมา5นาทีกว่าแล้วตัดต่อเหลือกี่นาทีวะเนี่ยเอ้ยวัวนี่เนี่ยฮ่าฮ่าซอยจุเก็บไว้กินตัดไม้ด้วยแป๊บนึงไม่มีไม้ใช้แถวนี้น่าจะมีแต่ป่านะผมหาเกาะใหม่เลยดีกว่าเรือครับแบบนี้โอเคได้เรือมาแล้วไปได้เวลาออกเดินทางไกลกันแล้วทุกคน ตรงนี้เหมือนจะเป็นป่าไม้ขาวนะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวซ้ำรอยกับไอเนี่ย From the Fog ใครที่ติดตามผมมานานๆน่าจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น งั้นผมอยู่ไอ้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะมืดแล้ว ผมจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มีที่ไปแล้ว เคลียร์พื้นที่สร้างบ้านกันดีกว่า เอาบ้านหลังไม่ใหญ่มากแล้วกัน ขอเป็นหลังแบบ มินิมอลอยู่ได้แบบใช้เน้นใช้งานไม่เน้นอยู่ วางผิด ชิบหายแล้ว โอเค เพียงเท่านี้มอนน่าจะไม่เกิดแถวบ้านผมแล้วนะโอ้ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วมั้ง ได้เวลาแก้บ้าน โอเค เพียงเท่านี้บ้านสุดโง่แล้วก็เสร็จแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขี้เกียจคิดเยอะ แล้วก็คราฟประตูแป๊บหนึ่ง โถคราฟนี่ มินิมอล นี่บอกแล้วบ้านไซมินิมอล ประตูเอาเป็น trapdoor ดีไหมทุกคน เนี่ยประตู trapdoor นี่ แล้วก็แปะฝั่งนี้ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยผิดด้าน ขุดแบบ นี่ ด้านนี้ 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 แปะ แล้วก็ข้างบน แปะ เย้ ประตูมินิมอล <laughs> อนาคตแน่นอนไม่ทำชั้น2หรอก แค่ปีนขึ้นไปแบบเป็นทางออกลับเฉยๆ แล้วก็ด้านใต้ผมขอเป็น slab แทนดีกว่า บ้านมันจะได้แบบมินิมอลแบบ 300% โอเค ดูดีอยู่ แต่เดี๋ยวโต๊ะครับผมเอาฝังไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวฝังหินดีกว่า มันลอยแล้วมันไม่เท่ นี่ แปะ แล้วก็ขุด slab ตรงนี้ แล้วขุดข้างล่างอีกบล็อกหนึ่งดีไหม ไม่ดี งั้นวางเลยละกัน แปะ โอเค สวยงาม ไหนชั้นบนเป็นไงบ้าง โอเค งั้นแปะตรงนี้ โอเค เฮ้ย บ้านผมซีรีส์นะ ทำไปเล่นไปมันแบบมินิมอลกากๆจริง แต่มันใช้งานจริงได้นะเนี่ย ซอมบี้อะไรก็ไม่เกิดแฮะ แถวบ้านผมมีหมา หมาเกิดทำตามธรรมชาติอะไร มันน่าจะกัด skeleton ตายไปแล้ว ได้ยินเสียงมันกัดอยู่ แล้วส่วนตรงนี้ทำเป็นรูเหมืองแล้วกัน ลงไปแบบไอ้นี่ดีกว่า เป็นลงห้องเป็น basement เป็นชั้นใต้ดิน basement นี่ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้หลังคาว่าลืม กากอังกฤษชิบหาย
บันไดใช้งานได้ โอเค ต้องมาทะเลาะกับประตูแล้วจะเอาประตูแบบไหนดี trapdoor และกันนะ trapdoor เอามานี่ โอเค แปะ ไม่สวยอีก ขึ้น ย้าย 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 ย้ายขึ้นมาข้างบน เอ้ย โอเค งั้นลองแปะข้างบนดู ไม่ได้อยู่ดี กูขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ย <laughs> มันดูไม่สวยด้วยแหละ แปะบันไดอีกสักอันดีไหม ไหนลองดูซิได้ไหม ได้แหละ แต่ก็ต้องแบบ ต้องแปะหินข้างๆอ่ะ เนี่ย ขาดอันนึงไม่เป็นไรหรอก มา เรามาขยายด้านล่างกันดีกว่านะ ให้แบบลึกกว่าเดิม แล้วก็ทำเป็นห้องข้างล่าง หลังคาจะได้สูง เอ้า แล้วมาพังอะไรตอนนี้วะเนี่ย วางแบบนี้โอเคเท่ากันแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมกูไม่วางหินเป็นบล็อกหนึ่งเลยวะ เออ เนาะ ลำบากชีวิตตัวเอง อาชิบหายขุดลงไปอีก เออดี ช่างแม่งให้มันเท่ากันก็ขุดงี้ เนี่ย เออ จะใช้สแลบทำไมวะคนฉลาด 2024 เฮ้ย โอเค กว้างประมาณนี้ก็พอมั้ง ไม่หรูหราอะไรมาก ไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจสร้างใหญ่มาต่อไปก็เตาเผา เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวมา วางไว้ข้างๆกันเลยแล้วกัน นี่ แปะ เออชิบหาย โอเค เฮ้ย ลืมไปว่าข้างล่างมันทะลุเลยนี่หว่า ช่างมันไม่แก้แล้วด้วย ขี้เกียจ ปัญหานักสร้างหลายๆคน หลังคา ไม่เป็นไร กูไม่ใช่นักสร้าง กูทำมั่วแม่ง ไม่ได้ ขุดไม่ได้แบบนี้ นี่ต่ออาชีพหาย ต่อยื่นมา โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ทิ้ง yes โอเค ก็สวยงามใช้ได้ แล้วเวลาขึ้นก็ เฮียกดผิด เออ โอเค ประมาณนี้ แปะตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ อยากเอาแท็บดอปิดอะ แบบขึ้นมาปุ๊บเปิด ลงไปปุ๊บก็ปิด ประมาณนี้ นี่กูพูดเฮียอะไรเนี่ย ไหนลองวาง ก็เฮียแล้ว ไม่ใช่แล้ว แป๊บนึง มันใช้งานได้ไหมวะเนี่ย ลองดู เฮ้ย กดผิด ไหนลองดูหน่อยสิ ก็ใช้งานได้แหละ แต่แม่งไม่สวยไอ้เหี้ย โอเคหมดปัญหา ไม่เอาสวยแม่งแล้ว วางแม่งงี้เลย แบนๆไปเลยหลังคา ไม่ต้องอะไรมาก แล้วจะขึ้นยังไง ปัญหายังไม่หมดนี่หว่า เฮ้ย ไม่เอาสวยแล้วปิดขี้เกียจแม่งเลย ปิดแบบขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยแหละ ขี้เกียจทำเพิ่ม นี่ แล้วก็ แค่นี้ก็พอมั้ง สวยงาม สวยก็เฮีย เช้าวันใหม่ทำอะไรดี ถางป่า โอ้ย ตัดไม้จนขวานพังแล้วเนี่ย เอ๊ะ เข้าบ้านไม่ได้ เอ้ย อ๋อ ต้องกดย่อ เอ้ย ทำไมตอนออกไม่เห็นต้องกดย่อเลย เนี่ย ตอนออกไม่ต้องกดย่อเห็นไหม อ๋อ มันบั๊กประตูหรือเปล่าวะเนี่ย อาจจะใช่ ปักไฟทั่วป่าดีกว่า เนี่ย สาเหตุที่ผมไม่ชอบอยู่แบบแถวป่า เพราะว่ามันต้องมานั่งปักไฟที่แบบไอ้ตรงจุดบางจุดอะ ต่อให้ปักไปแล้วมันก็ยังเกิดได้อยู่ไอ้พวกผีอะนี่ คือแบบมันก็มืดไง ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย เวลาฝนตกมันก็เกิด ต่อให้ปักไฟแม่งก็เกิดอยู่ดี โอเค ผมได้เตียงมาแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหน เพราะงั้นไปตัดไม้ต่อแป๊บ เอ้ย ออกไปได้ เอ้ย กดย่อ ปิด เออว่ะทำงี้ก็ได้นี่ว่ะ กูโง่เองแหละ
เตียงวางตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ลืมนึก <laughs> ลืมนึกว่ามันร่วงอ่ะ แปะไม่ได้ ต้องไปแปะข้างบน เปิดไอ้ติด เปิดดิ มาวาง มันต้องมีฐานข้างล่างด้วย งั้นวางฐานตรงนี้ ไม่ได้ มันต้องวาง2อันหรือเปล่า ผมลอง เอ้ย what the มันไม่ได้ มันไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้ มันต้องวางขุดลึกลงไปอีก1บล็อกมั้ง บล็อกนี้จะสูงเกิน ลองแปะไป2อันข้างล่างดีไหม มาดูกัน ถ้าวางไม่ได้ กูก็ไม่วางแม่งนะ มา แปะ เฮ้ย ชีวิตดีดี ขุดบล็อกนี้แล้วก็วางข้างล่าง เล็ง แปะ ได้ป่าวะ ไม่ได้ ช่างแม่งวางอันนี้ บล็อกนี้ แปะ แล้วก็วางเตียง เฮ้ย ก็จะได้เหี้ย เผาไอ้จูหมูแดกแล้วหูดับก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอาหารเลย นี่เวลาอะไร เวลาตัดไม้ไงล่ะ ไม่น่าตัดจนมืดเลย มองอะไรหมา อาหารตอนนี้ได้หรือยัง โอเค ได้มาแล้ว8ชิ้น โอเค อิ่มๆ เฮ้ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมเล่น Minecraft แล้วโคตรเหนื่อยเลย ต่อไปขอทำเหมืองเล็กๆแล้วกัน เอาเป็นตรงนี้ โอเค นี่ขุด ผมจะขุดดิ่งลงไปสักนิดนึง แล้วก็จะเลี้ยวนะ เพราะว่าถ้าตรงต่อไปกูโดนทะเลแบบ โดนน้ำทะเลลากไปแน่ อะไรขึ้นมาเนี่ย บวก10 อะไรสักอย่าง pork chop น่าจะเป็นเนื้อหมูอะไรสักอย่างนะมั้ง ช่างมัน ที่ขุดแตก โอเค งั้นผมมีวิธีแบบสร้างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน ซึ่งก็มันต้องขึ้นมาอยู่ดี ไม่ แต่มันไม่ต้องขึ้นบนสุด เพราะว่าผมทำแบบนี้ยังไงล่ะ นี่บ้านไซมินิมอล มีประโยชน์แล้ว ไม่ต้องเดินขึ้นไปเห็นไหม ดี ไม่แบบไม่ต้องเสียเวลามากกว่านี้ อันนี้เพิ่งคิดประโยชน์ได้ตะกี้เองนะ ลืมพูดเรื่องนึงสำหรับคนที่รอดู Minecraft All Spawn นะ ผมไม่ทำแล้ว เพราะว่าจากที่ลงไปรอบที่แล้วนะ EP 2 มันหายอะ ผมอัดแบบ แล้วผมเล่นแบบอย่างเยอะอะ เล่น3ชั่วโมงติดอะ แล้วมันขี้เกียจเล่นใหม่แล้วอะ เพราะงั้นก็ปิดโปรเจกต์ All Spawn ไปแล้วกัน EP เดียวพอ ไม่เล่นมากกว่านี้แล้ว หรืออาจจะเล่นอีกรอบนึงก็คือตอนที่ผมชวนเพื่อนมาแล้วก็ตอนที่ Add-on มันใช้ได้ปกติ ตอนนี้ใช้เกือบได้ปกติแล้ว เพราะว่าบาง Add-on มันยังใช้ไม่ได้เฉยๆ แล้วก็ From the Fog ตอนนี้ Add-on ใช้ไม่ได้ ต้องไปโทษ Minecraft เพราะว่ามันเขียนเหี้ยลงไปก็ไม่รู้ Add-on ใช้ไม่ได้ ผมขุดลงมาขนาดนี้ยังไม่เจอเหล็กเลยนั่นเนี่ย ดูสิ ไม่มีแม้แต่เงา โอ้โห ไม่มีอ่ะไม่มีเหล็กงั้นขึ้นไปแก้บันไดดีกว่า ค่อยมาขุดต่อ ตอนนี้อัดมานานแล้ว เจ็บคอ แค่นี้พอขี้เกียจแล้ว จริงๆก็อัดต่อได้แหละแต่เสียงไม่ไหวแล้ว ฟังเสียงผมสิเสียงผมมันไม่เหมือนเดิมแล้ว จริงๆก็ฝืนทำเสียงนี้ได้นะแต่แบบไม่ฝืนดีกว่าเดี๋ยวปวดคออัดเสียงต่อไม่ได้โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ดูรับชมจนจบบ๊ายบายนอนละ